ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้าคือผู้ร่ำรวย วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หกแปด ครับ ครับ วันนี้มา เป็นดารารับเชิญนะ ได้มาทำ ไอ้ฐานรองถาด ต้นไม้ฮะ ฝั่งนี้ เมตรยี่สิบสองครับ ตัดเหล็กเมตรยี่สิบสองครับ แล้วก็บรรจุเข้าไปใน สองเมตร สามสิบแปดครับ จะได้ ตามนี้พอดีครับ ว่าไปว่าไปมหาว่าไป ครับ ตั้งใจตั้งใจมหา ถาดรองต้นไม้ครับ ก็ ทำทุกรอบไปยืมถาดเขาทุกรอบเลย กลัวผิดพลาด <laughs> คราวนี้ อาจจะเอาไปลง YouTube หรือจะ น่าจะลง YouTube อยู่อยู่ได้นานหน่อย ถ้าลงเฟซเดี๋ยวมันตัด ตามนั้นครับคุณผู้ชม ก็ฝนฝนก็หยุดตกแล้วครับ ตอนแดดออกมาสองวันได้แล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสเชียว <laughs> น้ำกำลังเสด็จมาจาก นคร มาลงสุราษฎร์ ไปสุราษฎร์ก็ลงทะเลครับ ก็มันก็ท่วมกันทุกปีครับ ท่วม ตรงไหนลุ่มลุ่มหน่อยก็ท่วมฮะ มันไม่ถึงกับ ท่วมทั้ง จังหวัดอะไรเงี้ย จังหวัดหนึ่งก็เว้นเว้นสักสองอำเภอสามอำเภอพอได้ ไปอยู่กันกระจุกหนึ่ง ที่หลบภัย ว่าไปว่าไปมหา ครับ ก็ เร่งเร่งให้ฝนตก ตกซะท่วมเลย พอตกแล้วจะได้ไม่ต้องตกอีก ถ้าเราสามารถเก็บน้ำฝนไว้ ยามหน้าแล้งได้คงดี เราสร้างอ่าง ใหญ่ๆไปเลยสำหรับ จะเก็บน้ำฝนที่มันจะท่วมเราคิดดูปริมาณว่ามันกี่คิวกี่คิวเราเก็บไว้เลย ครับ ตามนั้นครับเราจะได้ ไม่ต้องลำบากเรื่องน้ำเรื่องท่า พูดถึงภาชนะ คน คนอย่างระดับ ใหญ่ๆก็ทำได้แหละอย่างเราอย่างเรานี่ระดับเล็กๆเราอยากจะเก็บน้ำไว้อาบเรายัง ยังปัญญายังไม่ถึงเลยเนี่ย ฝนก็ตกทุกวันทุกวันแต่ไม่ได้ลองน้ำไว้อาบเลย ดื่มกินใช้ ว่าไปว่าไปมาหา เอาละครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ข้าพเจ้าและคุณผู้ชม จงร่ำรวยด้วยอิมัง สัจวาจังอธิฐามิ พุทธังปสิทธิวาจา ธัมมังปสิทธิวาจา สังฆังปสิทธิวาจาวันที่ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปีหกแปดครับ